สวัสดีครับ วันนี้เราจะมากอกข้าวหลาม
จะทำ
ก็จะมีข้าวถั่วเหลืองกะทินะครับ ให้เรากรอกเข้าไปอย่างนี้ กรอกมันเข้าไป เออ
น้องใส่ได้ไหมไดโนใส่ได้ไหม
ใส่ได้
ใส่ได้ครับ เคยทำไหมครับ เคยทำไหมครับ
ไม่ครับ
คิดว่าจะรอดไหมครับ
รอด
เต็มแล้ว
กอเกือบเต็มแล้วเราก็จะเอาใบตองไปยัด ใส่ขาใส่กระบอกไม้ อย่างนี้ อย่างนี้ครับ โอเค
อืม แล้วเราก็จะเอาไปอะไร
แล้วก็จะเอาไปเผา
สนุกไหมคะ
สนุก
อ้าวช้อน ไม้ไผ่นี่ก็
โอ้ยทำไมไม้ไผ่มันมีแต่กัน
เราจะมาทำอะไรกันคะเนี่ย
มาเล่นปลา
ไม่ใช่แหละ <laughs> เรามาทำอะไรบีเอ็ม
เรามาเอา ไม่ดองไปดองไปดองอยู่ใจนำไปที่
นู่นต้นนู้นต้นนู้น ไปทำอะไรนะ
จะไปดอง
อ๋อใบตอง
ดอง ที่ไหน จะตัดด้วยเฮียขอตัดด้วย เพื่ออะไรเฮีย อ่ะเสร็จแล้ว
ไป
ช่วยกันทำ
ถือไปนู่น
เป็นกล้วยอ่ะ
ทำอะไรครับเอ็ม
ระหว่างที่รอข้าวหลามให้สุกเราก็มาปิ้งมันเป็นลูกมันดอง รู้แล้ว
อันนี้มันหยิบอะไรไม่ใช่ไหมบีเอ็มที่มันเอาออก
ไม่มากันแล้วป้าหมวย
นุ่มเหรอครับ
ไม่ต้องไปจับมัน